อายุ
หากินไม่ได้ เฮือนสายคือกันกับเฮือนโตหั่นแหละ
เจ้า กับสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กระดิ่งเบิ่ง ยับไปในกระดิ่งเบิ่ง วันนี้ก็มาพบมาพ้อช่อง Mẹ น้องเปลกันตอนค่ำๆ ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าในช่วงนี้ บ่ค่อยมีคลิปเนาะให้พี่น้องเอ้ย ใช่ โอ้ย จัดเพิ่น <laughs> ใช้ไปใช้นะ อ่ะพี่ มาน้ำโมพี่ลูก ไอ้นุ่นหายแล้วบ่ อ่ะ สบายดีป้าลุงแน่ลูก สบายดี อ่ะพี่เบล สบายดีป้าลุงแน่ลูก สบายดีป้าลุงแน่ลูก โอ้โห ยกทั้งขนมเลย เพิ่นสิหนาวแฮงแล้วเพิ่นเนาะ สีชมพูขึ้นทั้งแข้งทั้งขาเลย
แม่ใส่ให้
เออ อาหารน้องแน่ลูก เดนนะเอ้ย อาหารเลยเด้
นี่ไม่ได้หนาวปานใดนะ
แซ่บบ่
จุดที่เหนียวยังไม่จุดลม
เดี๋ยวเราลงดิ
เย้ แม่ไปล้างมือน่ะ ล้างมือแล้วแม่ไป ล้างมือแล้วแม่ไป
ดู
เนี่ยเพิ่นบ่ได้กินแล้ว ของป้าเลย ให้ป้าให้ อ่านแม่เอ้ยให้นะนะ
มาโอ้ เจ้าของไว้เกลือข้าวเกลือไม้
เกลือแน่ มีนะป้อนเกลือแน่ เอาน้ำแกงไม้เนาะ คนก็กินน้ำแกงไม้กัน
ว่าคือปีของปีเกียรติแม่ การนั้นไม่ได้กินบ่
ฮะ
นั่นคือ
ลืมนะป้า
ยังน่ะ
ลืมซื้อน้ำให้มาเลย มีบ่ เพื่อนมีบ่ น่ากินนะ
สบายดี อย่างนี้
แนวกินแซ่บ
ให้กินหมาหรือกินคน
กินหมา
โอ้ นี่ก็ไม่กินนะเนาะ ทำให้หมากินคนกินซะค่ะ ตั้งว่าให้เราเลยนะ มีหมกหนูกับหมกเขียดได้ มีปูย่าใหม่
ยากเลยนะกินหมาไก่ <laughs> โห ทำไม่ธรรมดา
หวานกับเกลือกะลิ่ง
ที่ว่ายากกับข้าวลูกหรือว่ายากกับข้าวหมาอีกเลย
ใส่ต้ม เอาใส่มาต้มให้เพิ่นกินแหละ ຊັ້ນກໍເປັນລ້ຽງນຳໝາ กินหมา
ฮะ
คนเดือหมา เจ้าเพิ่นไปนึ่งข้าวบ่เนาะวะ
นึ่งอยู่ มันแล่นขึ้นมาพี้แต่เช้า เกือแล้ว เกือแต่เช้าพู้น เพิ่นหาบ่เห็นแม่นะ เห็นแต่ลูก ก็เลยนี่
ยืนก็บ่ยืนเนาะ
มายังบ่ได้เกือบ่
เอาเกือแต่กระดิ่งหั้นแล้ว
เอากระดิ่งนะลูก เพิ่นกินนะลูก อันนั้นคือดำเลยเนาะ ถืกแสงบ่
คนเด็กคือบ่ได้ดำติ
นั่งไปนั่งมาน่ะคือแดดเข้าอันกล้องก็ได้ <laughs> คือดำทุ่มทุ่มเข้า แบบมามองเขาบ่เห็นเด้
บ้านเฮาดำคือไม่ดำนั่นนะ
โอ้ อ๋อ มหาเสน่ห์เด็กน้อยก็ให้พี่น้องพู้น พี่กันเนี่ยเจอของป้านะ เอาพี่กัน เข้ากล้อง แล้วกล้องติดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ
แม่
โดย
เอาแพงดูดิกับนี้
โดย ก็แพงกันได้นะลูก เอ้ยน้องฮักแพงกันเด้อ เด้อ ฮักแพงกันเด้อลูกเด้อ มีหยังก็แบ่งปันกันกินเด้อ
คิดว่าสิเทเหียไปเด้อ
สิได้บาดนี่ อ้าว
แม่
โดย ขอเอื้อยบ่ได้บ่ เด้เอ้ย ให้น้องกินได้ลูก ยำๆ สั่งหน่อยให้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลวกบ่ได้หยังดอก กินกบ โดย เออ มันโดนนักยาได้เหรอวะ
แม่ มันยังอยู่ได้บ่
คนบ่ทันอาบน้ำได้ไหมพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ
แม่
มาพี้ลูก มาพี้ มุด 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 อยู่ มุด มุด เอาไว้ มุด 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 แพงบ่ แพงกระดิ่งบ่
กระดิ่งมันนี่ลูกแหละ
โดย
โคตรแต่เมื่อคืนนั่น
ไป ป้าเฮ็ดหยัง ไปกวนป้าใหญ่เลย
มากินยังอ้า ป้ากินยังมา ไปลูกไป ไป
ไปกวน กวนป้า เฮ้ย เขาเฮ็ดนำ ให้เขาเฮ็ดนำกว่า เขาซอยเนาะ ป้าใหญ่บ่เฮ็ดบ่ลูก ป้าบ่ให้บ่เฮ็ดบ่ เฮ็ดกระดิ่งมา กินมันก่อน
ຂໍເອົາໄປກິນ. ເອົາໄປເລີຍ.
ຮັກຂະໜາດບໍ່? ເອົາໄປໃຫ້ຍັງໄອ້ນຸ່ນນະບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງນະ ບໍ່ຕ້ອງກິນ. ມາ ແມ່ທັນໄດ້ກິນຢູ່. ຍັງບໍ່ທັນກິນເດ້ ໄປໃຫ້ໄອ້ນຸ່ນນະ. ກ້ວຍຫ້າອັນ 10 ພັນ ເຫ່ຍໜຶ່ງເຫຼືອສີ່ອັນນະ. ຮະ? ແມ່ນນະວ່າຫ້າອັນ 10 ພັນ.
ກ້ວຍກໍແພງເນາະ.
ກ້ວຍທອດເລີຍ.
ອັນນັ້ນໄດ້ຈັ່ງວ່າ
ນ້ຳອາ
ເບີກອັນນີ້ຈະບໍ່ເນາະ. ອ້າວ ມັນສູງ
ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ ແມ່
ແລ້ວ.
ເດີນມາຫາປ້າ. ຢາກໃຫ້ປ້າອຸ້ມ. ຜ່ອນຢູ່ ຜ່ອນຢູ່ ຜ່ອນກັນ ຜ່ອນກັນ. ອ່ະ ຜ່ອນກັນ ຜ່ອນກັນ. ໄນ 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 ໄນ. ໂດຍ ອ່ະ ຜ່ອນກັນດູ. ອ່ະ ຜ່ອນເດ້ ຜ່ອນເດ້ ລຸກມາຜ່ອນເດ້. ເບິ່ງໄອ້ເບວຜ່ອນເດ້ ເບິ່ງໄອ້ເບວຜ່ອນເດ້. <laughs> ທ້ອງເບິ່ງອ່ະ ກອງກົ້ນນະນ້ອງບໍ່? <laughs> ບໍ່ຫຍັງ. ເອີ ໄປຊິໄດ້ອ່ະ.
ແມ່ກໍດຽວຢາກຂໍໃຫ້ອອກເຖາະ.
ອ່ະ ຜ່ອນຢູ່ ຜ່ອນ ຜ່ອນທ່າພໍ່ຢູ່ຫະ. ຜ່ອນຄືພໍດີ ຜ່ອນຢູ່. ເອົາທ່າພໍດີຢູ່ <laughs> ທ່າພໍດີ. ເອີຍນະ ມັນແມ່ນທ່າພໍດີເດ້.
ແມ່
ອ້ວນ ອ້ວນ.
ແມ່
ມາດີມັນດັງປ້າໄປ. ຫຶ ເປັນລົດໄຖ ໄປເບິ່ງປະ. ມັນຜ່ອນເລີຍ ຖ່າຍລະດີໄປເລີຍ. ຕຶງໆ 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 ຜ່ອນເດີ. ສົ່ງໄລນີ້ ສົ່ງໄລເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ຊຸມເຈົ້ານີ້ກໍເນາະ. ບໍ່ໄປທາງໃດມານີ້ກໍວົນຢູ່ແຕ່ນຳຄົນແບບນີ້.
ມາຍັງໄງນະ? ຜັກປາມຸນເນ່ຍ. ໄປ ໄປແກະໃຫ້ກິນເດີ້. ແມ່ ແກະ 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 ແກະດູດູ.
ແກະບໍ່ໄດ້.
ແກະບໍ່ໄດ້ ເອົ້າ. ແກະບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ໝົດນີ້.
ແມ່ ອັນ ດຽວແມ່ແກະໃຫ້ກ່ອນ.
ຢາກກໍຢາກບໍ່? ຢາກກິນເປັນຢູ່ບໍ່ນີ້? ເຮັດໄດ້ກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ຂອບໃຈກ່ອນ. ໂອ້ຍ. ມີສີ່ກ່ອງພໍດີ ໃຫ້ເອື້ອຍເປວກ່ອງໜຶ່ງອະ.
ເອົາກ່ອງໜຶ່ງອະ. ນັ້ນແຫຼະ ເອົາມາໃຫ້
ດຽວ ດຽວ ດຽວລູກ.
ແມ່ແກະໃຫ້ວ່າ ແມ່ແກະໃຫ້ວ່າ.
ໂອ້ ແກະ. ອ້າວ ຍັງບໍ່ປິດຝາຢູ່. <laughs> ເອົາຖົງມັນອອກກ່ອນລູກ. ເອົາ ແກະເບິ່ງ ແກະເບິ່ງກ່ອນ ແກະເບິ່ງກ່ອນ ເຈົ້າຢ່າເພິ່ງວ່າເຈົ້າເຮັດບໍ່ໄດ້ ແກະເບິ່ງກ່ອນລູກ. ເຮັດລອງເບິ່ງກ່ອນ. ນີ້ໆ ດຶງຖົງມັນອອກນີ້. ແຂ້ວດຶງອອກເລີຍ. ກັດອອກເລີຍ ກັດເລີຍ. ເຮີ້ຍ ນ່າໆໆ ເອື້ອຍເບວ ອັນນີ້ໃຫ້ເອື້ອຍເບວກ່ອນ. ເພິ່ນໃຫ້ແກະ ເພິ່ນໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ເຮັດເອງກໍຊິໄດ້ ໄດ້ ຍັງບໍ່ພະຍາຍາມນີ້.
ໄດ້ຢູ່ແຕ່ຢາກໃຫ້ແກະໃຫ້
ມາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຮີ້ຍ ຄຶ່ງນີ້ດິ ເຮີ້ຍ.
ຈຳຊື່ກາງເກງມາ ມັນບໍ່ພໍດີ.
ເອົາຫັ້ນແນ່ເນາະ ເອົາມາ.
ມັນຈະເບັງເຂົ້ານະ ຂາດໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ໋.
ຕົວສີເອົາບໍ່ ຕົວສີດຳກັນຢູ່ເຮືອນນະ.
ແບບໃດ?
ອັນຊື່ວ່າໃຫຍ່ເດ້ ກັນທັນໄດ້ໃສ່.
ໃຫຍ່ແບບໃດ? ອໍ ມັນໃຫຍ່ຊັ້ນບໍ? ມັນໃສ່
ວ່າໂຕໃສ່ນະພໍດີໂຕນະ. ໂດຍ ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ລູກ? ມາ ມາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຮີ້ຍ ຈັບດີໆ ຄຶ່ງດີໆ ເຮີ້ຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້. ຮະ ຮຽບຮ້ອຍ ກິນເບິດເດີ ກິນໃຫ້ມັນເບິດເດີ. ມາພີ່ຈັນນະ.
ກິນບໍ່ໄດ້.
ອັນນີ້ເດ້ຂອງເຈົ້ານີ້ລູກ ຍັງບໍ່ເບິດຢູ່ບໍ່ນະ? ອ້າວ ໃຫ້ນ້ອງກິນນຳແດ່ ໃສ່ມືນ້ອງແດ່ລູກ. ບໍ່ ເອົາ ແກະໄດ້ກິນເບິດເດີ ເດີ.
ອາຍຸ.
ได้เลย
แซ่บบ่ อ่ะแซ่บแล้วพ่อนอยู่ พ่อนได้ไหน โอ้
พ่อน
พ่อนอ่อนอ่ะ ยังลูก เบิดแล้วเนาะ กินได้ก็เบิดแล้วเฮ้ย เบิดแล้ว
ป้า คำพร้อม คำอีเปลเต้น คำอีเปลพ่อน พ่อสิมาเบิ่งไทย เจ้าก็มาเบิ่งคือกัน แม่
ว่ายังไง
แม่ แม่
มา
แม่
กินมันเบิดเลยลูก ได้แกะได้นี่ มา
นี่นะบ่อยมาก
ฮ้องตามแม่เน่บ่ มา
ตื่นนอนนำเม เห็นเมลงมาก่อนกับมา
เอามาม่าตัวเนี้ย
อายุ
กินไปสามกล่องไง สี่กล่องนี่ได้กินเนื้อตินนะ
อันนี้ปะ
เอาจากนั้นเนาะ การก็ซื้อมาแพ็คนึงน่ะ ซื้อมาเนี่ยเพิ่นอยาก เพิ่นเห็น เพิ่นไปดึงซ้ายดึงขวาอยู่ แกะให้ก็สิได้น่ะ บ่กินน่ะ กินโลดเนาะ
กินไปสามกล่องอะ
ในเมื่อกินนมจืดมันบ่ได้ก็กินนมหวานนี่แหละ
ก็เขาบ่เห็นนะ มันมากินอยู่นมจืดนะ มันเห็นนะบ่กินนะบัด มันกินหวานแล้วบัด
บ่เห็น เฮ้ย บ่เห็น
เอาไว้ใช้บัด
เจบ่เห็น อยู่
หายังไง
เจรถไปใช้ลูก
เออ
เจรถไปใช้ อยู่
ทำนะ
เจรถไปใช้
ล็อกคอบัด
เจรถไปใช้ลูก อาบน้ำปะ อาบน้ำปะ อาบน้ำปะ
ให้ลูก
อาบน้ำปะ
ฮะ ฮะ อยากอาบน้ำ
โอ้ยเนาะ ก็บ่สั่งมาจักสี่ห้าโตนะ เหรอ ไก่ไซส์ S นี่เนาะ
เสื้อนะ เป็นเสื้ออะไร
เห็นไหม
เออ แต่งขา บ่ยากหรอก บ่มักแต่งก็เอาเข็มห้อยเอาก็ได้ดอกขาก็ได้
หายเบลบ่ลูก หายเบลบ่
มันก็พอดี พอได้ ยังรวมพอได้นี่ ไซส์ S กันก็ได้ ใส่
M นะ
M บ่ อ้าว
คืออีป้ายังรวมนั่นเดียว อีป้าจะได้ ป้ารวม
ตัวจอยกว่ากันแน่เนาะ ดูว่าพอๆ กันบ่
45 ให้หนักเลย
ตัว 45 จักกันยังบ่ได้สั่งอยู่
สั่งวัน
ອັນດຽວ ດຽວໄປໃສ່ເບິ່ງກ່ອນແປັບໜຶ່ງ.
ຂະໜົມມາ
ເອົ້າ ຍັງນະ ຢູ່ໃສອີກ? ເອົ້າ ຍັງບໍ່ທັນອາບຢູ່ບໍ່?
ແມ່ໄປອາບກ່ອນນະ.
ຢູ່ ເອີຍ ຊັກຜ້າໃຫ້ປ້າບໍ່? ຊັກຜ້າໃຫ້ປ້າບໍ່? ມາຟ້ອນພີ້ມາ ໄວ. ໂອ້
ມາໃສ່ເສື້ອ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນແຊ່ນະຕິ. ເອີ ເອົາຂະໜົມມາໃສ່ເສື້ອປ້າບໍ່?
ແມ່ນແນ່
ດິ ແປະມາໃສ່ໄປ ຢູ່.
ແມ່ ປ່ຽນນະ ປ່ຽນນະ
ປ່ຽນໄດ້ລູກເອີຍນະ ງາມບໍ່? ເນາະ
ແຕ່ມັນຂາດ
ຂາດ. <laughs> ໂອ້ຍ ສາວຊື້ກາງເກງຂາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສາວຕ້ອງມາເບິ່ງຫຍັງດອກ ຊື້ເກງຂາດມາ. ໂອ້ ໂຕເທົ່າໃດ?
ໂອ້ຍ ແນວມັນເດ້ລູກ ສະໄຕຂອງມັນລູກ ສະໄຕຂອງມັນ
ສະໄຕຂອງມັນຫວາ?
ງາມ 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 ງາມ. ດຽວນະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ແມ່ໃສ່ນະ.
ເພາະວ່າເພິ່ນທ້ວງຊື່ ເພິ່ນວ່າເຫັນເກງຂາດ.
ແບບທີ່ແມ່ສົ່ງນະແມ່.
ໂອ້ ຢ້ານບໍ່ງາມໂຕ
ແບບທຸງນີ້ມັນຈະງາມ.
ແບບທຸງນີ້ມັນຈະງາມ.
ແຕ່ຊື້ມາເຫັນມັນຂາດ
ນະ
ມັນບໍ່ຂາດ.
ຈັກແມ່ ສາວຊື້ເກງຂາດ. ເອົາ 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 ສາວ ສາວ ສາວ. ໃສ ແມ່ນະ ຮ້ອງໄປ ຮ້ອງແມ່ໄປ. ເປີດຕູ້ຊິ ໄປ ໄປ ເປີດຕູ້ຊິລູກ ໄປເລີຍ. ແມ່ເຂົ້າປະຕູປ່າເລີຍ. ແມ່ເປີດຕູ້ ເປີດຕູ້. ໂດຍ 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 ເບິດແລ້ວ.
ແລ້ວ
ເກັບເດີ ເກັບໄປໃສ່ຂະຫຍະເດີ. ເກັບຂະຫຍະເດີ.
ແມ່ ປ້າຊິ ປ້າ ປ້າ. ແລ້ວກໍ
ໃຫ້ມັນແຂ້ງຂາເປັນຂາ.
ຍິນວ່າພຸ້ນລະ ທ່າຍ່າງກໍຂອງພໍ່ ໜ້າກໍຂອງພໍ່ ເຫຼືອແຕ່ອັນດຽວນີ້ຂອງແມ່ ອັນນີ້ກໍຂອງພໍ່.
ນັບແຕ່ຕີນນະ ນິ້ວລົງນິ້ວຕີນແມ່ນເບິດ.
ນັບແຕ່ ນັບແຕ່ຜິວພັນບໍ່? ເອົາໄປເບິດເນາະ ບໍ່ຢູ່ ຄືໄດ້ພໍ່ເບິດເລີຍນີ້ບໍ່ຢູ່. ໝູ່ຍັງວ່າແບ່ງຊ້າຍແບ່ງຂວາຢູ່ <laughs> ເພິ່ນນະເບິດແກ່ນນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ຢູ່ເອີຍ
ຈະເອົາລົງໄປໃສ່ນ້ຳໄດ້.
เอาใส่น้ำซื่อเด้อ จะไปเก็บกินคือเก่าเด้อ เห็นบ่ โน ใช่ เออ เออ เนาะ No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. ไปแล่น แล่น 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 แล่นเร็ว แล่น
เดี๋ยวบ่ได้นะ มันหนัก
โง่ใส่ขนมคือเก่า
หนักอันนี้นะ
เออ นะ ค่ำมืดเลย จะได้บ่ตัวเมือซักผ้าแล้วเพิ่นติ ค่ำเพิ่นได้บ่ เมือก่อนได้กันกะ เมื่อที่เปลวสระผมให้ก่อน โดย
ลืมเอาหมูออกมาได้เลย ลืมแล้ว
เอาไปเอาได้ไหมล่ะ เปิดได้นะ
เปิดแล้วบ่
เปิดได้ ป้าสิลาป้าลุงเลยได้นี่ สบายดีก่อน พี่หันมาพี่ลูก หันมาทางนี้
สบายดี
เอาไหมผักบัวน่ะ
เอา
เออ ไปจักละ
บัวหัวแม่
ฮะ เปิดเยี่ยว เปิดเยี่ยวก็เยี่ยวได้ดอก <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹ น้องเปลล์ก็สิขอลาก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ ที่เข้ามาติดตามได้รับชมช่องของ Mẹ น้องเปลล์มาตลอด สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี